อรุณสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปอยู่นะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะ กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรนะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็คลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนด้วยนะ วันนี้ นะครับ ผมพามารับชมตัว <coughs> สกุลที่เป็นราชาของกุหลาบเลยคือ เอื้องกุหลาบเหลืองโคราช นะครับ เอื้องกุหลาบเหลืองโคราช สวยๆแบบนี้เลยทุกต้นนะครับ กำลังแทงช่อดอกด้วยนะ ดอกสีเหลืองขาวสวยตามภาพหน้าปก ตามภาพหน้าคลิปที่ผมเอาลงให้ดูเลยนะครับ ต้นหนึ่งมีประมาณนี้ นะครับ กำลังแทงช่อดอกเห็นไหม ขายยกเซตครับผมเซตนี้มีแปดต้นนะ เซตนี้มีแปดต้นปลูกติดหมดแล้วนะครับ เซตนี้มีแปดต้น มี หนึ่งต้นกำลังแทงช่อดอกสองต้นก็กำลังแทงช่อดอกครับ สามต้นนะ สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เจ็ดต้นและ แปดต้นครับ จะจำหน่ายแปดต้นนี้ในราคานะครับปกติผมขายต้นละสามร้อยนะ ในราคาพร้อมส่งเลยแปดต้นนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มตกต้นละร้อยกว่าบาทครับค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยแล้วเนาะ แปดต้นนี้กุหลาบเหลืองโคราชนะครับ ผมปล่อยไปในราคาถูกๆเลยนะ กุหลาบเหลืองโคราชแบบนี้เอาไปเกาะติดเป็นขอนเป็นกลุ่มได้เลย กุหลาบเหลืองโคราชแปดต้นนี้ จะจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทรวมค่าส่ง ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ ทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับเอื้องกุหลาบเหลืองโคราชตัวนี้นะครับ เป็นไม้ที่ปลูกติดหมดแล้วเนาะ จะจำหน่ายอยู่ที่แปดต้นนี้ในราคาเหมาเหมา หนึ่งพันหกร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับ ใครโอนเลยให้ไปเลยครับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีเก็บปลายทาง หนึ่งพันห้าร้อย ส่งฟรีสำหรับคนที่โอนนะสำหรับใครที่ให้เก็บปลายทางอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทส่งฟรีมีเซตเดียวครับกุหลาบเหลืองโคราชนะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้ เก้าสี่หนึ่ง แปดเก้าแปดแปด นะครับผมมี แปด ต้นกำลังแทงช่อดอกทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และ แปด นะครับ เนาะ <coughs> ราชาแห่งสกุลกุหลาบคือกุหลาบเหลืองโคราชดอกสีเหลืองสวยครับผมกลิ่นหอมอ่อนๆดอกบานทนนานนะกำลังแทงดอกคุณเอาไปได้เห็นดอกแน่นอนเนาะ สำหรับกุหลาบเหลืองโคราชเซตนี้แปดต้นอยู่ในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับสำหรับใครที่โอนเลยผมให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สนใจทักแชทหรือแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ของมีเซตเดียวครับกุหลาบเหลืองโคราชแบบนี้นะ ของมีเซตเดียวแต่ถ้าใครอยากได้เซตใหม่เดี๋ยวผมจัดให้ได้นะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม อันนี้ข้างสั้นครับผมดอกหอมเนาะ ดอกหอมมากผมเกาะไว้ตามบ้านข้างสั้นสวยมาก ข้างสั้นก็เป็นถือว่าเบญจภาคีสำหรับกล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดเหมือนกัน คือดอกหอมมากเขาจะยาวได้แค่นี้แหละครับข้างสั้นนี่คือสายที่ยาวสุดแล้ว มันจะมีข้างสั้นข้างแสดกำลังนำเข้ามาอยู่ข้างแสดนั้นหายากที่สุดพอเขาออกดอกทิ้งใบออกดอกแล้วแบบนี้เนาะเขาก็จะแตกยอดใหม่แบบนี้เลยเนี่ยเป็นกอแบบแปลกผมเอาล้อมไว้ตรงนี้อันนี้อายเรศเหี่ยวนิดนึง อันนี้คำกิ่วแบบออกดอกนานมากประมาณเดือนกว่าแล้วอะยังไม่ยังไม่โรยอีกนะฮะอันนี้คำกิ่ว <coughs> ส่วนนี้สายไหมไกลลิศ <coughs> อันนี้สายไหมไกลลิศเขาจะคล้ายๆสาย เขาจะคล้ายๆสายเออสายเชียงใหม่เนาะอันนี้แต่เป็นสายไหมไกลลิศนะครับ คนละตัวกันเนาะ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมสำหรับเซตนี้เลยนะ แปดต้น นะครับแปดต้น หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับเก็บปลายทางส่งฟรีใครที่โอนเลยรับไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับสำหรับกุหลาบเหลืองโคราชนะสวัสดีครับ